สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ Pairat Channel เอช ซี ที วี นะครับ ก็ จะขออนุญาตพาเพื่อนๆมาดูสวนข้าวโพดของเรานะครับข้าวโพดสวิตที่เราปลูกไว้นะครับ ตอนนี้อายุข้าวโพดของเรานะครับ ก็ได้ หกสิบเจ็ดวันแล้วนะครับ เพื่อนๆมาดูเลยนะครับ ฝักใหญ่มากนะฮะ ดินดีปุ๋ยดีนะครับ นี่เลยครับ ข้าวโพดที่เราปลูกนะครับข้าวโพดพันธุ์สวิตนะครับ นะฮะ ที่ เราปลูกไว้นะครับตอนนี้อายุก็ได้หกสิบเจ็ดวัน นะครับ นะสังเกตดูนะครับฝักจะใหญ่มากเลยนะครับถ้าเทียบกับฝ่ามือนะครับ ใหญ่มากแล้วก็ต้นหนึ่งเนี่ย จะมีฝักทั้งหมดสี่ฝักแต่จะเป็นฝักใหญ่ให้เราทานได้เนี่ย สองฝักนะฮะ โหงามมากเลยนะฮะตั้งแต่ที่ผมเคยปลูกกับพี่สาวมานะครับครั้งนี้เนี่ยข้าวโพดจะสมบูรณ์มากเลยนะครับ เข้าไปดูด้านในนะครับ ฝักใหญ่ๆทั้งนั้นเลยฮะ นะครับแล้วต้นสูงน่าจะสองเมตรกว่านะสำหรับต้นนี้ที่ให้เพื่อนๆดูไว้ครั้งที่แล้วนะครับจะเห็นว่า ฝักใหญ่มากนะครับฝักใหญ่มากนะฮะ ก็โหเป็นอะไรที่ ดีใจมากๆเลยนะครับ <laughs> ว่าเราปลูกครั้งนี้นะครับ ข้าวโพดเรางามมากนะครับ นะฮะ ฝักใหญ่มาก นะครับที่เราปลูกไว้ก็ประมาณเจ็ดสิบหลุมนะฮะเจ็ดสิบหลุม ก็ หลุมละสองต้นนะฮะ ก็มีอยู่ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบต้น ต้นหนึ่งเราก็จะเก็บได้สองฝัก นะฮะ ก็เป็นอะไรที่ น่าภูมิใจนะฮะ ที่เราปลูกไว้แล้วประสบความสำเร็จนะครับ ดินดีปุ๋ยดีแล้วก็ดูแลดีๆนะครับ ฮะเราก็จะได้ฝักไว้กินเราปลูก แบบปลอดสารพิษนะครับเพื่อนๆนะฮะ เห็นว่าฝักใหญ่มากนะครับ นะเป็นข้าวโพดสวิตฝักเหลืองนะฮะ ฝักใหญ่นะฮะ ครับ ก็ เอามุมดีๆเอาสิ่งดีๆมาฝากครับเพื่อนๆนะฮะ ได้กินแล้วครับข้าวโพดตอนนี้มาดูกันครับโอ้โหข้าวโพดต้มของเรานะครับ ฝักใหญ่ๆ ปลูกเองกินเองนักเลงพอนะครับ ใส่ใบเตยด้วย หอมจริงๆเลยครับเดี๋ยวค่อยมาชิมความหวาน